งานวิจัยฉบับหนึ่งที่ศึกษามด Harpegnathos saltator เมื่อมดงานชนะการคัดเลือกนางพญามดแบบ gamergate แล้ว สมองของมดตัวนั้นจะหดเล็กลงไปกว่า 25% ของเนื้อที่สมองเดิมครับ และมีรังไข่ที่ขยายโตขึ้นจนเต็มท้อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้ พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาด เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ และวันนี้ครับอยู่กับผมปอนภควัตรัตนสุริอำไพครับ คุณผู้ชมครับ อาณาจักรสัตว์เนี่ยถือเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ครับ ซึ่งแยกย่อยออกไปอีกหลายประเภท เช่น สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และแมลงเป็นต้นครับโดย Science Around Us ของเราในวันนี้นะครับจะพูดถึงสัตว์โลกตัวเล็กๆ อย่างมดนะครับที่ไม่เล็กเหมือนชื่อเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่ามีมดมากกว่า 12,000 ชนิด และคาดการณ์ว่าบนโลกใบนี้นะครับมีประชากรมดไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านล้านตัวเลยทีเดียวครับในปี 1979 นะครับได้มีการค้นพบอาณาจักรมดที่ชื่อว่า Formica yessensis ครับที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณลุ่มแม่น้ำอิชิการิฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับใหญ่ในระดับที่มีมดอาศัยอยู่ในอาณาจักรนี้ถึง 306 ล้านตัวเลยนะครับมีนางพญามดมากกว่า 1 ล้านตัว และมีรังต่างๆเชื่อมโยงกันกว่า 45,000 รังเลยเลยครับมดเป็นสัตว์สังคมที่สร้างรังไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งรังในแต่ละรังเนี่ยก็จะแบ่งเป็นวรรณะกันอย่างชัดเจนนะครับมดนางพญาราชินีแห่งมด เป็นมดตัวเมียที่มีปีก มีหน้าที่ออกไข่และควบคุมมดในรัง ส่วนมดตัวเมียที่ไม่มีปีกนะครับจะเป็นมดงานทำหน้าที่ตามคำสั่งทุกอย่างภายในรังอย่างเป็นระบบ และมดตัวผู้จะมีจำนวนน้อยและมีอายุสั้น เพราะมันจะทำหน้าที่ผสมพันธุ์กับนางพญาเพียงครั้งเดียว และตายจากไป เพื่อรักษาอาณาจักรมดให้คงอยู่ต่อไป จึงต้องมีการสืบทอดนางพญามดนั่นเองครับซึ่งการกำเนิดนางพญามดจะเกิดขึ้นเมื่อรังมีขนาดใหญ่เพียงพอแล้ว มดจะผลิตมดตัวเมียที่มีปีกออกมาเพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติครับ แต่เพราะบนโลกของเรามีมดมากกว่า 10,000 ชนิดทำให้การเกิดนางพญามดเนี่ยมีหลายรูปแบบครับ การเกิดมดนางพญาถูกแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับ ได้แก่แบบปกติทั่วๆไป นางพญามดจะปล่อยฮอร์โมนชนิดหนึ่ง เพื่อกระตุ้นให้ตัวอ่อนของมด พัฒนาเป็นนางพญาต่อไปในอนาคตครับ ซึ่งจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอาหารที่ได้รับจากมดงานนั่นเองครับ ถ้าได้เพียงพอเนี่ยก็พัฒนาเป็นนางพญาต่อไป แต่ถ้าไม่เพียงพอก็กลายเป็นมดงานหรือมดทหารเท่านั้นครับ แบบที่ 2 จะมีมดบางสายพันธุ์ที่นางพญามดจะถูกกำหนดแล้วตั้งแต่ยังเป็นไข่เลยนะครับ และแบบที่ 3 ครับ แบบ gamergate ปกติแล้วมดงานซึ่งเป็นมดตัวเมียเนี่ยไม่มีปีกไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ แต่ในการกำเนิดนางพญามดแบบเกมเมอร์เกตนี้ มดงานสาวๆ จะเข้าร่วมต่อสู้กันจนกว่าจะได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว เพื่อปกครองประชากรมดภายในรังตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นไปเลยครับ ความพิเศษของนางพญามดแบบเกมเมอร์เกตอยู่ที่เมื่อเวลามดงานสาวเนี่ยชนะเป็นผู้ปกครองเหล่ามดแล้ว ร่างกายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปครับ ดังงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ศึกษามด Harpegnathos saltator หรือมดเขี้ยวงงชนิดหนึ่งในประเทศอินเดียครับพบว่าเมื่อมดงานชนะการคัดเลือกนางพญามดแบบเกมเมอร์เกตแล้ว สมองของมดตัวนั้นจะหดเล็กลงไปกว่า 25% ของเนื้อที่สมองเดิมครับ และมีรังไข่ที่ขยายโตขึ้นจนเต็มท้อง มีอายุยืนขึ้นหลายปี รวมไปถึงสามารถผลิตสารโดพามีนสูงกว่ามดงานปกติมากขึ้น 2-3 เท่าเลยครับ มดงานที่ขยับขึ้นเป็นนางพญามดแบบเกมเมอร์เกตเมื่อต้องต่อสู้กับนางพญามดแบบเกมเมอร์เกตรังอื่น หากสู้ไม่ได้ สารโดพามีนก็จะลดลงจนกลายเป็นมดงานภายในรังของนางพญามดตัวที่ชนะต่อไปนั่นเองครับ สำหรับสาระความรู้ของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับในช่วงหน้าปอนจะพาทุกคนไปสำรวจโรคเบาหวานนั่นเองครับจะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงสาระน่ารู้ครับ